ทำไมพวกอวกาศมันจะต้องเป็นอาคารโดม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 กลมๆปองปอง
ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย นี่เหรอตึกนี้เหรอ ปองปอง
เขาบอกสุดทางเลยครับพี่
สุดทางเลยครับพี่
นี่ไง
สุดทางเลยครับพี่
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวานี่เปล่าตึกนี้เปล่านี่ตึกนี้เปล่า
สุดทางเลยครับพี่
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
และภูมิสารสนเทศมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน นั่นทำให้ภายใน Space Inspirium มีกิจกรรมมากมายที่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ใช่เพียงแค่มองแต่เป็นลองทำจริง
ไป ไปข้างในกัน
เพื่อให้ทุกคนได้พบกับประสบการณ์จากอวกาศ ซึ่งอยู่รอบตัวเรายังไม่เคยสัมผัสมาก่อน และเร็วๆนี้กับโซนใหม่ Space HoloLens Gino Lightsaber ทรี ดี Printing Gravity และ Kiosk สอง ไปพบกับจักรวาลองค์ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อต่อยอดจินตนาการและความฝัน ให้อวกาศไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป ก็มาเลยที่นี่ Space Inspirium ดินแดนที่ผู้มาเยือนจะได้รับรู้ตัวตนบนจักรวาล อันจะเกิดแรงบันดาลใจในการ
คิว อาร์ code สแกนเข้า ของแม่อยู่ไหน
อยู่ในถุงไง
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ เฟบ เอา คิว อาร์ code สแกนเข้านะจ๊ะ เฟบ อืม
ใช่
อึบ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  เดี๋ยว อืม น้องไอ้ติดให้ป้าหน่อย
โอ้ ฮะ สั้นสั้น
วง จุดกำเนิดสุริยะจักรวาลของเราเกิดมาจากดวงอาทิตย์ คนสมัยก่อนยกให้ดวงอาทิตย์เป็นดั่งเทพเจ้าแห่งการสร้างสรรค์ หรือวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์นี้อาจจะกลายเป็นจอมมารผู้ทำลายล้างก็เป็นได้ ดวงอาทิตย์
ข้างในมีอะไรอ่ะ อันนี้เป็นชุดสำหรับสวมใส่ภายในห้องฐานปฏิบัติการ หนูดึงดึง
ลองใส่ป่ะ
ใส่ลองดูดินี่ไง
มีจำให้จำลองเดินบนดาวอังคารด้วยตอนเนี้ย
ก็ใช่ไง
เออ
แรงแรงโน้มถ่วง
แต่ป้าเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำหนักเกินต้องหนูกับแม่
มีกำหนด มีกำหนดด้วยเหรอ
ใช่ห้ามเกินหกสิบห้า
นี่คือห้องจำลองฐานปฏิบัติการบนดวงจันทร์ มีเตียงนอน มีชุดให้ยืมใส่หลายขนาด
ฟ้าฟ้าชุดพุงยื่นอ่ะป้าใส่ได้แค่ข้างเดียวพุงยื่น
นี่ไง แผนปฏิบัติการ
โอเคโอเค
พาไปห้องต่อไป
ตรงนู้นนะ
เรากำลังจากเมื่อกี้โรงภาพยนตร์ตอนนี้มาฐานจำลอง
เครื่องจำลองลองดูลองดู
เครื่องจำลองบนดาวอังคาร
ป้าอยากเล่นแต่ป้าเล่นไม่ได้ น้ำหนักป้าเกิน
เขามีข้อกำหนดด้วยห้ามเกินหกสิบห้ากิโลกรัม
แม่อยู่ได้ได้ไหมเล่นได้ไหม
ไม่ไม่เอาอ่ะกลัวอ้วก
ไม่สู้ๆเฮ้ยอ๋อในข้อนี่มันจะเป็นเหมือนกับที่แฟ้มว่าเล่นอะไรได้บ้าง
<laughs>
เขาบอกให้เดินปกติไม่ใช่เดิน
เดินให้เดินปกติอ่ะ
เออ มันต้องเดินแบบเนี้ย
เบาไหม
เออ
ฮะ
เบาไหม
มันแค่เดินปกติแต่แค่มีสปริงคอยดึง
อ่า เขาเรียกว่า
แม่มันมันอ้วกเลยแม่มาเล่น
สภาพไร้น้ำหนัก
เออสภาพไร้น้ำหนัก ปกติแล้วจะยางของเรา
ชีวิตในอวกาศ นี่ไง ส่วนประกอบของชุด
อ๋อ ไอ้ตรงที่นี่เขาจะให้ติ๊กเล่นไงเป็นเครื่องเล่น
อันนี้เราเล่นได้เหรอ โอ้ยไม่เอาอ่ะ มันเวียนหัว เออ
อันนี้ก็เล่นได้นะมันอยู่ในนี้
มันเวียนหัว มันเวียนหัว
อ่า
แต่เขาบอกพักเครื่องนี่ไง
อ่า
กำลังเซตระบบ
ต้องกด reject ให้ทันก่อนถึงแล้วแล้ว reject อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ เกมอะไรอ่ะ
เขากด reject ตรงไหนแล้วเนี่ย
ปลดชิ้นส่วนถังเชื้อเพลิงส่วนที่สอง ต้องกดปุ่ม release และ release อยู่ไหนอ่ะ
งง
วิธีการเล่น หนึ่ง ปล่อยจรวดให้ทันตามเวลานับถอยหลัง สอง ปลดชิ้นส่วนของถังเชื้อเพลิง ตามลำดับจนครบ สาม ปล่อยดาวเทียม หรือต่อยานอวกาศ หรือจอดยานอวกาศ ก็ถือว่าสำเร็จ แล้วเราทำได้ไหมอ่ะ
น้องไอ้ทำมาได้แล้วอันสุดท้าย
อ่า สำเร็จนี่ไง Mission complete เย้ เราไม่ได้เล่นเกมนั้น เพราะว่าเรามั่นใจว่าเราต้องอ้วก
แล้วพ่อเขาก็เตือนไหม
มีเกมให้เล่นอีกแล้ว กระสวยอวกาศ นี่ไงนักบิน รู้หรือไม่ จรวดขนส่งต้องมีความเร็วประมาณ หนึ่งพัน เมตรต่อวินาที หรือเร็วกว่าลูกปืนไรเฟิลประมาณ สี่ถึงเจ็ด เท่า จึงสามารถเข้าสู่โคจรได้สำเร็จ ห้องนี้จะบอกประวัติ ประวัติศาสตร์ความเป็นมา อะไรอ่ะ อ๋อ ยกไง หินก้อนไหนหนักกว่ากัน
ก้อนนี้ ก้อนนี้เบา ก้อนนี้หนูยกไม่ได้
แต่มัน มองจากตาเปล่าแล้วมันขนาดเท่ากันเลยนะ
อ่าอันนี้หนูยกได้ หนูไม่ไม่เก่งแต่
มันต้องมีเขาเขาต้องพูดว่า
อ๋อแรง แรงดึงดูด
โอ้ ใช่
บนดวงจันทร์แรงดึงดูดจะน้อยกว่าโลก
อ่าอันนี้จะเบาไงอันนี้บนดวงจันทร์
อ๋อเขาเปรียบเทียบว่าอันเนี้ยที่เบาอ่ะคือหินที่อยู่บน
เบาเหมือนดวงจันทร์
หินขนาดเท่ากันน้ำหนักเท่ากัน แต่ถ้าอยู่บนดวงจันทร์จะเบากว่า ถ้าอยู่บนโลกจะหนักกว่า อ๋อ อ๋อ
กดแล้ว กดแล้ว กดแล้วแล้วนี่ต่อ
อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ ที่เกี่ยวกับดวงดาว เกี่ยวกับอวกาศทั้งหมด นี่ไง พอเข้าสู่ยุคสงครามเย็น ก็จะมีการ เดินทางไปสู่อวกาศ เมื่อกี้นี้เราเริ่มจากชั้นบนก่อนนะ ที่เป็นฐานปฏิบัติการดวงจันทร์ที่ให้เดิน บนดาวอังคาร แล้วก็ชมภาพยนตร์ ตอนนี้เราลงมา เราลงมาข้างล่าง ไปดูกันว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น อันนี้เกี่ยวกับการสื่อสารปะ
อ่า
สารสนเทศ
ดาวเทียมไง
พร้อมออกเดินทางแล้ว เมื่ออยู่ในวงจร ดาวเทียมจะถ่ายรูปคุณในพื้นที่สีเขียว กดจึ๊บ กดแล้วมีอะไรอ่ะ
มันไม่สแกน คิว อาร์ code หนูอะ
ไหนอ่ะ
กล้องอยู่ตรงนั้น
กล้องอะไรอ่ะ
แม่ได้แล้ว เอาเฮ้ย
อ๋อ สแกน คิว อาร์ code ตรงนั้น แล้วจะถ่ายรูปเรา อ๋อ นี่ไง ถ่ายรูปแล้วใช่ปะ เฮ้ย ไหนบอกไม่อ่านไง นี่ไง อ่าน
โอ้
อ่านแล้ว นี่ไง
ทำไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาไอ้นี่ต้องเนี่ย สแกน คิว อาร์ code ข้างบนนี้ เนี่ย
กดสีเขียวแล้วก็สแกน คิว อาร์ เดินมาสแกน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็คือเราต้องกดอันนี้ก่อน
อ่า
แล้วเราก็ไปสแกนข้างบน
เสร็จปุ๊บเขาจะมีวิดีโอ
แล้วเราก็มายืน ยืนตรงนี้ แล้วเขาก็จะถ่ายรูปเราตรงนั้น โอเค
กดใหม่
อ่ะแม่แม่ยืนอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวหนูกด
ไม่เดี๋ยวแม่กด อันนี้เป็นส่วนถัดมา เมื่อกี้นี้ เราถ่ายรูปกับดาวเทียมแล้ว ตอนนี้ เป็นเกมอะไรอ่ะ อ๋อ การทำแผนที่ ใช่เปล่า จี ไอ เอส ทำอะไรได้บ้าง
นี่
จี ไอ เอส เป็นระบบสารสนเทศที่รวบรวมข้อมูลเชิงพื้นที่และข้อมูลเชิงบรรยายต่างๆ อ๋อ
เขาให้ดูนี่ไง
ก็คือภูมิศาสตร์ใช่ไหม คือการทำแผนที่นี่ไง สร้างแผนที่สามมิติ
เมื่อกี้หนูสร้างไปแล้วเนี่ยหนูสร้าง
สร้างแล้วไม่ขยับอ่ะ ก็นี่ไงเขาสร้างให้แล้วนี่ไง
ให้น้องไอ้กดสร้างไง
นี่ นี่ไง
ต้องนี่เอาเอาต้นไม้ออกเอาต้นไม้ออก
พอเอ็กดเพิ่มต้นไม้ทำไมอ่ะ
เอาออกก็ได้อ่ะ
อ๋อ สร้างแบบสามมิติให้เราเห็นภาพ แบบคร่าวๆ ไป ไปจุดต่อไปกัน ผู้เล่นต้องทำการติดตั้งชิปไปยังสัตว์ที่เลือกมาให้ถูก โดยการสัมผัส ไปที่สัตว์ในหัวข้อที่ผู้เล่นเลือก มีเวลาให้หนึ่งนาที เริ่มเลย กดเลือกสัตว์ค่ะ เลือกเลย หนูเลือกโลมาสีชมพู หนูก็กดโลมาสีชมพู มีเวลาให้หนึ่งนาที ติ๊กตอก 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 เขาจะมีสัตว์อื่นมาหลอกเรา เราก็อย่ากด คุณได้ยี่สิบเอ็ดคะแนน
ต่อไปตามแม่บ้าง
นี่ไงโลมาสีชมพู เป็นสัตว์หายาก พบที่ไหน ส่วนใหญ่จะอยู่นครศรีธรรมราช อันนี้พยูนเมื่อกี้ไงที่ขึ้นมาหลอกเรา จะพบที่ตรัง
ต่อไปตามแม่เลย
ไป ไปกิจกรรมต่อไป สุดกิจกรรมสุดท้ายเป็นระบายสีใช่ปะ
คนละหนึ่งแผ่นเท่านั้น
คนละหนึ่งแผ่นเท่านั้น
หนูจะเอาเบอร์แปดและเบอร์แปดหมดอ่ะ
จำกับสิ เบอร์แปดหมด เบอร์แปดหมด ก็เอาเบอร์อื่นไง เบอร์อื่นเหลือเพียบเลย เบอร์แปดคืออะไรเบอร์หกก็หมดนี่ไง แปดกับหกเป็นอะไร
นี่ นี่แปด เนี่ยหก
แปดเป็นลูกกลมๆหกเป็นรถ
นี่เบอร์หนึ่งก็ได้
เบอร์หนึ่ง จุดสุดท้ายก็คือเราเลือกกระดาษระบายสี
มีหลายรูปแบบนะ
นั่งระบายสี แล้วก็มาสแกนตรงนี้ แล้วภาพของเราก็จะขึ้นตรงนี้กระจึงกระจึงกระจึงอยู่นี่ แต่ตอนนี้ เจ้าตัวเล็กยังทำไม่เสร็จ กำลังระบายสีอยู่ ทาดา วางเลย แล้วก็รอ นี่ไงกระดิ่ง ขึ้นแล้วไปไหนแล้ว เออนี่ปะ เนี่ยกระจึงกระจึงอยู่นี่ปะ ฮะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ ที่เป็นนั่นน่ะสีชมพูอ่ะ
นี่ไง ตัวนี้ฮะ
ทางเดินโค้งอ่ะ
นี่ไงมานี่แล้ว นี่ไง
มาสิ แฮม นี่ดูดูดู มาดูของป้า เตรียมตัว อ้าวไม่มา
รอแป๊บนี่ไง
อ้าวไปไหนแล้วเนี่ย
เป็นไงอ้าวโผล่มาอีกแล้ว
นั่นน่ะเดินตามหลังหนูอยู่อ่ะ
แขนแกว่งนี่ไงนี่ไง
นี่ไง ออกมาจากตรงนั้นนั่นไง
นั่นน่ะของหนูอ่ะของหนูน่ะสีม่วง
อ๋อของหนูอยู่นี่ของเอสอยู่นี่
เดินตาม
ยังอยู่เลยนี่ไง
แล้วของเบบี้ไหนด้วย
ก็ปลาวางไง
วางนานเนี่ยเมื่อกี้ตั้งสองสามรอบ
นี่ไงนี่ก็ของหนูไม่ใช่เหรอ
ป่า ซี่จะขึ้นไปดูไหมข้างบนมีคาเฟ่ หนูจะเอาอะไรเปล่า
วางไว้เฉยๆจะพาอะไรเลยตัว
<laughs> จะวางทำไมเนี่ย พอแล้วเอาออกมาได้แล้ว
ไอ้บอกจอให้เต็มกระดาน
พอแล้วไป จะไปดูคาเฟ่ข้างบนไหมข้างบนมีคาเฟ่
พอแล้ว
หรือว่าจะไปกินข้าวข้างนอกเลย
แล้วแต่
ไป เดี๋ยวตอนนี้เราไป ไปโรงแรมไปกินข้าว วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
คาเฟ่ก่อนไหม
ไปดูคาเฟ่ก่อนไหมยังไม่สวัสดีค่ะเราจะไปดูคาเฟ่กันก่อนค่ะ ไป เรา ออกมาจากสวนเมื่อกี้ที่เป็นระบายสี เรามาเจอกับ สิ่งก่อสร้าง เข้าไปดูข้างในกัน อ๋อ
แม่โถส้วม
อ๋อจำลองสถานีอวกาศนานาชาตินี่ไง
จำลอง นี่โลก
มีห้องน้ำ ห้ามนั่ง แสดงว่ามีคนนั่งเล่น
เหลือท็อปไม่ได้
ซี่ถุงนอน
เหลือท็อปไม่ได้
แล็ปท็อปบินได้
มันเลยบอก
ตกลงเราซื้ออะไรมา
กาแฟ
กาแฟ
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย เขาบอกออกเปรี้ยวๆหน่อยฮะ อ้าว ไม่ใช่เอธิโอเปียเคนยา
เออเคนยา
เขาบอกออกเปรี้ยวๆหน่อยฮะ
ใช่
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท แบบถุงก็ขายสนใจไหม หอมเชียว